ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านไปพบไปพ้อกับศิลปินระดับโลก หนึ่งในสมาชิกวง ก็อตเซเว่น มาร์คต้วนหนุ่มหน้ามนต์คน แอล เอ กับงานคอนเสิร์ต The Other Side Asia Tour ทุกท่านสิได้พ้อกับความสนุกสนานสุดมันในงานคอนเสิร์ตเดี่ยวที่มาแสดงให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังฮอดมองกันเทื่อแรก ที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติขอนแก่นไคส์ในวันที่ สิบสอง และ สิบสาม พฤษภาคมนี้ บัตรราคา แปดพันห้าร้อย บาท สี่พันห้าร้อย บาท สามพันห้าร้อย บาท สามารถซื้อบัตรได้แล้วมื้อนี้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ออลทิคเก็ต ดอท คอม หรือ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาทั่วประเทศ
Lights go up, it's all sold out. The music's loud and the crowd is screaming now. It's my time now, so I'ma show out. Yeah, I love the sound of the crowd screaming out my name, my name. From the front to the back, say it loud, my name, my name. From the front to the back, say it loud, my name, my name.
ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านไปพบไปพ้อกับศิลปินระดับโลก หนึ่งในสมาชิกวง ก็อตเซเว่น มาร์คต้วนหนุ่มหน้ามนต์